ชาวนากับงู ชาวนาคนหนึ่งกำลังเดินทางกลับบ้าน ท่ามกลางหิมะที่กำลังโปรยปราย ระหว่างทาง เขาเห็นงูตัวหนึ่งนอนขดตัวอยู่ใต้ต้นไม้ ตัวมันทั้งเย็นและแข็งจนใกล้จะตาย ด้วยความสงสาร ชาวนาจึงอุ้มมันมาซุกที่อก แล้วใช้เสื้อคลุมร่างของมันไว้ เมื่องูได้รับความอบอุ่นจากชาวนา มันจึงฟื้นขึ้นมา แล้วฉกเขาทันที ก่อนชาวนาจะสิ้นใจจึงได้พูดกับงูว่า ข้าอุตส่าห์ช่วยชีวิตเจ้า แต่เจ้ากลับมาทำร้ายข้า เมื่อพูดจบ เขาก็สิ้นใจตายลงตรงนั้นทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วย่อมไม่รู้จักบุญคุณของผู้อื่น